ค่ำคืนที่ฝนตกหนักในเมืองใหญ่สารวัตรณัฐพล ถูกเรียกตัวไปยังที่เกิดเหตุในโรงแรมหรูกลางใจเมืองห้องพักระดับห้องสวีทบนชั้นสูงสุดของโรงแรมกลาย เป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมที่น่าสะพรึงกลัวร่างของผู้ชายวัยกลางคนที่ถูกแทงหลายแผลนอนนิ่งอยู่บนเตียงนอนสีขาวสะอาด เหยื่อคือคุณชาญชัยนักธุรกิจใหญ่ที่มีชื่อเสียง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุรายงานแก่ณัฐพล ณัฐพลก้าวเข้ามาสำรวจห้องที่ไร้ร่องรอยของการต่อสู้ แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้น่าสงสัยก็คือประตูห้องถูกล็อกจากด้านในไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ หรือการบุกเข้ามาแถมไม่มีร่องรอยของใครอื่นในห้องนี้นอกจากศพของคุณชาญชัย นี่คือฆาตกรรมในห้องปิดตายอีกครั้ง ณัฐพลพึมพำขณะมองไปยังศพเขารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คดีธรรมดา ณัฐพลและทีมสืบสวนเริ่มค้นหาหลักฐาน โดยเริ่มจากการสอบปากคำพนักงานของโรงแรมที่อยู่ในคืนเกิดเหตุ และตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกอย่างดูเหมือนปกติไม่มีใครเห็นใครน่าสงสัยเข้าออกจากห้องของชาญชัย ขณะที่ณัฐพลตรวจสอบห้องเขาพบโทรศัพท์มือถือของเหยื่อที่ถูกเปิดทิ้งไว้บนโต๊ะข้างเตียงโทรศัพท์โชว์ข้อความล่าสุดที่ถูกส่ง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุข้อความนั้น เป็นการนัดพบกับคนที่ชื่อ วิภา ใครคือวิภา ณัฐพลถามตัวเอง การค้นพบนี้ทำให้ณัฐพลเริ่มสืบสวนเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างชาญชัยและวิภาเขาสงสัยว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวที่ซับซ้อนมากกว่าที่เห็น หลังจากพบข้อความจากวิภา ในโทรศัพท์ของคุณชาญชัย สารวัตรณัฐพลตัดสินใจจะเริ่มการสอบปากคำจากเธอทันทีวิภาเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจ เช่นเดียวกับชาญชัยเธอเป็นคู่ค้าทางธุรกิจที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเหยื่อ ณัฐพลนัดพบวิภาในช่วงบ่ายที่สถานีตำรวจเธอมาถึงด้วยท่าทีที่สงบนิ่ง แม้ในสายตาเธอจะแฝงไปด้วยความตื่นตระหนกที่ปิดไม่มิด คุณวิภาคุณนัดพบกับคุณชาญชัยในคืนเกิดเหตุใช่ไหม ณัฐพลเริ่มถามอย่างตรงประเด็น วิภาถอนหายใจเล็กน้อยก่อนตอบ ใช่ค่ะเรามีการพูดคุยเรื่องธุรกิจ แต่ฉันไม่ได้ไปพบเขาที่โรงแรมในคืนนั้น ณัฐพลรู้สึกได้ว่าเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่างเขาถามต่อ คุณส่งข้อความหาเขาว่าจะไปพบแต่กลับไม่ไปคุณเปลี่ยนใจเพราะอะไร ฉันได้รับโทรศัพท์จากเขาก่อนฉันรู้สึกว่า เขามีท่าทีไม่ปกติเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องการจะพูด แต่ฉันไม่กล้าไป ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ วิภาตอบพลางหลบสายตา ณัฐพลรับรู้ถึงความขัดแย้งในคำพูดของวิภา เขาตัดสินใจจะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโทรเข้าและออกของชาญชัยในคืนเกิดเหตุ และพบว่านอกจากวิภาแล้ว ยังมีหมายเลขที่ไม่รู้จักโทรเข้ามาหาเขาหลายครั้ง ณัฐพลเริ่มรู้สึกว่าคดีนี้อาจซับซ้อนกว่าที่เขาคิดมีใครบางคนที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชาญชัย และการสอบปากคำวิภาก็เพียงแค่เปิดประตูให้เขาเข้าสู่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านี้ หลังจากสอบปากคำวิภาสารวัตรณัฐพลเริ่มสงสัยว่าคำให้การของเธอยังมีบางส่วนที่ปิดบังไว้เขาตัดสินใจจะสืบหาหมายเลขโทรศัพท์ลึกลับที่ติดต่อกับชาญชัยในคืนที่เขาเสียชีวิตหมายเลขนั้น ไม่ได้ระบุชื่อเจ้าของ และไม่มีประวัติชัดเจนทำให้ณัฐพลรู้ว่าบุคคลนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับการตายของชาญชัย ณัฐพลสั่งการให้ทีมสืบสวนติดตามหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าว และในที่สุดพวกเขาก็พบว่าหมายเลขนี้ถูกใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงกับโรงแรมในคืนเกิดเหตุสัญญาณโทรศัพท์แสดงว่าหมายเลขนั้นอยู่ใกล้กับชาญชัยก่อนที่เขาจะเสียชีวิต มีใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้ และคนคนนั้นพยายามจะปกปิดตัวตน ณัฐพลคิดในใจเขารู้สึกว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี ในระหว่างที่การสืบสวนยังคงดำเนินไปณัฐพลได้รับการติดต่อจากพนักงานโรงแรมที่ระบุว่าในคืนที่เกิดเหตุมีชายคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัยเข้ามาในโรงแรม และเขาถูกเห็นใกล้กับลิฟต์ที่ขึ้นไปชั้นที่ชาญชัยพักอยู่แม้ว่า จะไม่มีใครเห็นใบหน้าชัดเจน แต่พยานบอกว่าเขาสวมชุดสูทสีดำและเดินอย่างรวดเร็ว ข้อมูลนี้ทำให้ณัฐพลแน่ใจว่าชายลึกลับคนนี้อาจเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก เขาต้องหาวิธีที่จะตามหาตัวชายคนนี้ และเชื่อมโยงเขาเข้ากับหมายเลขโทรศัพท์ที่เขากำลังติดตาม ณัฐพลรู้สึกว่าเงื่อนงำเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจทั้งหมดคดีนี้ ดูเหมือนจะเป็นมากกว่าแค่เรื่องธุรกิจ หรือความสัมพันธ์ส่วนตัวมันอาจเกี่ยวข้องกับการหักหลัง หรือการปกปิดบางอย่างที่ซ่อนลึกกว่าที่เขาคิด หลังจากสืบค้นข้อมูลและเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์ลึกลับกับการเคลื่อนไหวในคืนที่เกิดเหตุ สารวัตรณัฐพลรู้ดีว่า เขากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ชายลึกลับในชุดสูทสีดำที่พยานเห็นใกล้โรงแรม คือคนที่เขาต้องตามหาตัวเพื่อไขคดี ณัฐพลตัดสินใจใช้ข้อมูลจากสัญญาณโทรศัพท์ เพื่อติดตามที่อยู่ปัจจุบันของผู้ต้องสงสัย เขารู้ว่าชายคนนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับการตายของชาญชัยอย่างแน่นอน แต่การจับกุมเขาจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะชายคนนี้อาจมีอิทธิพล หรือมีผู้ช่วยเหลือที่พร้อมจะปกป้องเขา ขณะที่ณัฐพลและทีมสืบสวนกำลังติดตามสัญญาณโทรศัพท์ พวกเขาพบว่ามันพาพวกเขาไปยังย่านธุรกิจขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงและบริษัทต่างๆ สัญญาณหยุดที่อาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทใหญ่ชื่อดังแห่งหนึ่ง ดูเหมือนผู้ต้องสงสัยของเราจะทำงานที่นี่ ณัฐพลพูดกับทีมสืบสวนขณะดูแผนที่ของอาคาร เมื่อทีมเข้าสู่การตรวจสอบอาคารพวกเขาเริ่มสืบหาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และตรวจสอบกล้องวงจรปิดในอาคารพวกเขาพบชายคนหนึ่งที่มีลักษณะตรงกับคำบรรยายของพยานเดินเข้าออกอาคารในวันเกิดเหตุ เมื่อได้เบาะแสที่ชัดเจนทีมสืบสวนวางแผน จะจับกุมชายคนนี้ทันที แต่ณัฐพลรู้ดีว่าคดีนี้อาจไม่จบลงง่ายๆการจับกุมชายคนนี้ อาจเปิดเผยความลับที่มีคนพยายามปกปิดไว้ และมันอาจทำให้เขาเผชิญกับอันตรายมากขึ้น ทีมสืบสวนของสารวัตรณัฐพล พร้อมที่จะเข้าจับกุมชายลึกลับที่พวกเขาติดตามมาจนถึงอาคารสำนักงานกลางย่านธุรกิจ การปฏิบัติการครั้งนี้ ต้องทำอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เพราะพวกเขารู้ว่าชายคนนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนนี้ เมื่อณัฐพลและทีมเดินเข้าไปในอาคารพวกเขาแสดงหมายจับและขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร เพื่อพาชายลึกลับออกมาทีมสืบสวนติดตาม เขาจากกล้องวงจรปิดที่แสดงว่าเขาอยู่บนชั้นสูงสุดของอาคาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานส่วนตัว ขณะที่ทีมขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่ชายคนนี้ทำงานอยู่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกขณะณัฐพลรู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ อาจเป็นการเปิดโปงเครือข่ายที่ซับซ้อนที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เมื่อพวกเขามาถึงห้องทำงานของชายลึกลับทีมสืบสวน ก็พบเขากำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะชายคนนั้นเงยหน้ามองขึ้นมาพร้อมกับท่าทีนิ่งเฉย เมื่อณัฐพลแสดงหมายจับเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีตกใจอะไร เรารู้ว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชาญชัย ณัฐพลกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นตอนนี้ เรามีหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อมโยงคุณกับเหตุการณ์ในคืนที่เขาเสียชีวิต ชายลึกลับมองณัฐพลด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น คุณคิดว่าการจับกุมผมจะทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างในคดีนี้เหรอ เขาถามคุณแค่เริ่มต้นเท่านั้น คำพูดของชายคนนั้นทำให้ณัฐพลรู้ว่ายังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เขาเชื่อว่าชายคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ลงมือแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่กว้างใหญ่และมีอิทธิพลชายคนนี้ถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจ เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมณัฐพลรู้ดีว่าการสืบสวนครั้งนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสำคัญและความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า หลังจากการจับกุมชายลึกลับถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจ เพื่อสอบปากคำสารวัตรณัฐพลรู้ว่าการสอบสวนครั้งนี้ จะต้องใช้กลยุทธ์เพราะชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขามีอิทธิพลและเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ซับซ้อน ในห้องสอบปากคำชายลึกลับนั่งนิ่งเงียบสงบ และไม่แสดงอาการวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อยณัฐพลนั่งลงตรงข้ามเขา และเริ่มตั้งคำถามอย่างระมัดระวัง คุณเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของคุณชาญชัย ณัฐพลถามขณะที่จ้องมองชายคนนั้นอย่างเคร่งเครียด ชายลึกลับยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบ ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้ว ผมไม่ได้ลงมือฆ่าเขาเอง แต่ผมรู้ว่าความตายของเขาเป็นสิ่งที่จำเป็น ณัฐพลขมวดคิ้วคุณหมายความว่าอะไร ชายลึกลับพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ คุณชาญชัยรู้มากเกินไปเขารู้ถึงความลับที่เครือข่ายของพวก เราไม่อยากให้ใครเปิดเผย และเมื่อคุณชาญชัยเริ่มจะเปิดเผยความจริงมันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องถูกหยุด คำพูดของชายลึกลับทำให้ณัฐพลรู้ว่าการตายของชาญชัยไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ และการทุจริตชาญชัยอาจรู้ความลับบางอย่างที่อาจทำลายเครือข่ายนี้ได้ ณัฐพลพยายามกดดันชายลึกลับให้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครือข่ายนี้ แต่ชายคนนั้นยังคงนิ่งเฉยไม่ยอมเปิดเผยชื่อ หรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง คุณคิดว่าผมจะบอกความลับทั้งหมดกับคุณเหรอ ชายลึกลับพูดพร้อมกับยิ้มเยือกเย็นถ้าคุณอยากรู้ความจริงทั้งหมดคุณต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง ณัฐพลรู้ว่าการสอบสวนครั้งนี้อาจยังไม่จบและเขาต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากในการเปิดเผยเครือข่ายอำนาจที่ซ่อนอยู่ในเงามืด หลังจากการสอบปากคำที่ไม่ได้ผลมากนักสารวัตรณัฐพลรู้สึกว่าความลับเบื้องหลังคดีนี้ยังมีอีกมากที่ยังไม่ถูกเปิดเผยชายลึกลับยังคงนิ่งเฉยและดูเหมือนจะมั่นใจในอำนาจของเครือข่ายที่เขาเป็นส่วนหนึ่ง ณัฐพลจึงตัดสินใจหันมาที่เอกสารและหลักฐานที่ทีมของเขาได้รวบรวมไว้จากการค้นสำนักงานของผู้ต้องสงสัยสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญคือเอกสารทางการเงินและข้อมูลการทำธุรกรรมที่ชาญชัยได้พยายามปกปิดไว้ก่อนเสียชีวิต เอกสารเหล่านั้นชี้ไปที่การทุจริตทางการเงินที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้บริหารในวงการธุรกิจที่ทรงอิทธิพลไม่ใช่แค่ภายในประเทศ แต่ยังมีความเกี่ยวพันกับเครือข่ายในต่างประเทศด้วย ข้อมูลนี้ทำให้ณัฐพลเริ่มเข้าใจว่าการตายของชาญชัยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นเรื่องของการปกป้องความลับที่อาจทำลายทั้งองค์กร ขณะที่ณัฐพลและทีมสืบสวนกำลังเจาะลึกเข้าไปในข้อมูลทางการเงิน พวกเขาพบเบาะแส เกี่ยวกับการโอนเงินจำนวนมหาศาลไปยังบัญชีในต่างประเทศ ซึ่งเป็นบัญชีที่ไม่มีชื่อผู้ถือครองที่ชัดเจน แต่มีความเชื่อมโยงกับบริษัทที่มีความลึกลับและอิทธิพลในหลายประเทศ ณัฐพลเริ่มเชื่อมโยงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตข้ามชาติที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีนี้ และเขารู้ว่าเครือข่ายนี้มีอำนาจมากกว่าที่เขาคาดคิดไว้การเปิดเผยความจริงเหล่านี้ อาจทำให้เขาเผชิญกับอันตรายมากขึ้น เรากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มาก ณัฐพลบอกกับทีมของเขา แต่เราต้องเปิดโปงความจริงนี้ออกมาให้ได้ หลังจากการสืบสวนอย่างละเอียดสารวัตรณัฐพลและทีมของเขาได้พบหลักฐานชัดเจนที่เชื่อมโยงเครือข่ายทุจริตข้ามชาติกับการตายของชาญชัยการโอนเงินข้ามประเทศไปยังบัญชีลับและการปกปิดข้อมูลทางธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลทำให้ณัฐพลมั่นใจว่ามีองค์กรใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ข้อมูลที่พวกเขาค้นพบชี้ไปที่บริษัทหลายแห่งที่มีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการค้าผิดกฎหมายการตายของชาญชัยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงเครือข่ายนี้แต่ณัฐพลรู้ดีว่าการเปิดเผยทั้งหมดนี้จะต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะผู้ที่เกี่ยวข้องมีอำนาจมากเกินกว่าที่จะต่อกรได้ง่ายๆณัฐพลและทีมสืบสวนตัดสินใจจะบุกเข้าไปที่หนึ่งในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินโดยได้รับข้อมูลลับจากพยานลึกลับที่เคยทำงานให้กับเครือข่ายนี้การบุกจับกุมในครั้งนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงเครือข่ายทั้งหมด เมื่อทีมบุกเข้าถึงสำนักงานใหญ่ของบริษัทดังกล่าวณัฐพลเผชิญหน้ากับผู้บริหารที่เป็นผู้ควบคุมการดำเนินการทางการเงินที่ผิดกฎหมายนี้ ผู้บริหารคนนั้นดูเหมือนจะไม่หวั่นเกรงต่อการจับกุมเพราะเขารู้ดีว่าเขามีเครือข่ายที่กว้างใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คุณคิดว่าการจับผมจะทำให้เครือข่ายนี้ล่มสลายเหรอ ผู้บริหารพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นขณะที่เขาถูกใส่กุญแจมือ พวกเรามีอำนาจมากกว่าที่คุณคิด ณัฐพลไม่แสดงท่าทีหวั่นไหว เขารู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ใหญ่กว่า ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยไม่ว่าพวกคุณจะพยายามปกปิดแค่ไหน ณัฐพลตอบอย่างมั่นใจ หลังจากการจับกุมผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและทุจริตข้ามชาติสารวัตรณัฐพลและทีมสืบสวนของเขาได้รับความสนใจจากทั้งหน่วยงานในประเทศ และหน่วยงานระหว่างประเทศการจับกุมครั้งนี้ เป็นก้าวสำคัญในการเปิดโปงเครือข่ายที่ปกปิดความผิดมานานหลายปี แต่ถึงแม้ว่าผู้บริหารจะถูกจับกุมเครือข่าย ยังไม่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ณัฐพลรู้ว่าการสืบสวนครั้งนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไป เพราะยังมีผู้มีอำนาจอีกหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเหล่านี้ ณัฐพลและทีมของเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการขยายผลการสืบสวนค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมที่เชื่อมโยงเครือข่ายนี้ กับการค้าผิดกฎหมายในหลายประเทศ ข้อมูลทางการเงินและการสนทนาลับๆระหว่างผู้บริหารต่างๆที่พวกเขาค้นพบได้เผยให้เห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายนี้ กับกลุ่มการเมืองและธุรกิจระดับสูงทั่วโลก ขณะที่การสืบสวนขยายตัวออกไปการกดดันและอันตรายต่อณัฐพลก็เพิ่มขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพยายามขัดขวางการสืบสวน โดยการส่งข้อความข่มขู่และพยายามทำลายหลักฐานที่ทีมสืบสวนค้นพบ แต่ณัฐพลไม่ยอมถอยเขารู้ว่าความยุติธรรมครั้งนี้สำคัญเกินกว่าจะยอมแพ้เขาและทีมตัดสินใจจะเปิดเผยทุกอย่างต่อสาธารณะ เพื่อป้องกันไม่ให้เครือข่ายเหล่านี้ มีอำนาจในการปกปิดความผิดอีกต่อไป ความจริงใกล้จะถูกเปิดเผยแล้วณัฐพลพูดกับทีมของเขา และพวกเขาจะไม่มีทางหยุดเราได้ เมื่อหลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยสารวัตรณัฐพลและทีมสืบสวนรู้ดีว่า พวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการสืบสวนที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยอันตรายหลักฐานทางการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายทุจริตข้ามชาติ และการมีส่วนร่วมของผู้มีอำนาจสูงได้ถูกเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ณัฐพลตัดสินใจเปิดโปงทุกอย่างต่อสาธารณะ เพื่อไม่ให้เครือข่ายนี้มีโอกาสปกปิดหลักฐานอีกต่อไปข่าวการจับกุมและการเปิดเผยเครือข่ายทุจริตขนาดใหญ่กลายเป็นข่าวใหญ่ในทุกสำนักข่าวทั่วโลกหลายประเทศ ที่มีผู้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ เริ่มเปิดการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อตามรอยการทุจริตที่เกิดขึ้น การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดี เมื่อผู้บริหารและผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายถูกนำตัวมาพิจารณาคดีศาลเต็มไปด้วยนักข่าวและประชาชนที่จับตาดูว่าความยุติธรรมจะได้รับการบรรลุหรือไม่ ในระหว่างการพิจารณาคดีหลักฐานที่ณัฐพลและทีมของเขาเก็บรวบรวมไว้นำมาแสดงต่อหน้าศาลพร้อมกับคำให้การของพยานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายทุจริตผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตัดสินว่า มีความผิดฐานทุจริตฟอกเงินและการกระทำผิดทางธุรกิจ ณัฐพลนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีพร้อมกับทีมของเขาความรู้สึกของการบรรลุภารกิจ และความยุติธรรมที่ได้รับรู้ทำให้พวกเขารู้สึกภูมิใจในงานที่ทำสำเร็จ พวกเราทำได้แล้ว หนึ่งในทีมสืบสวนกล่าวกับณัฐพล แต่เราต้องไม่ลืมว่ายังมีความชั่วร้ายอีกมากที่รอให้เรานำมันออกมาเปิดเผย ณัฐพลตอบด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น